สวัสดีทักทายเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้นำ รูป ย่าโม จะเรียกว่าอะไรคุณหญิงโมใช่ไหมคะ เรียกผิดเรียกถูก วันก่อนเคยคุยให้ฟังไปแล้ววันนี้เอามาทำความสะอาดแล้วก็เลยนึกขึ้นมาได้นะคะ เลยเอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะวันนี้JeezzyY จัดทำความสะอาดบ้านแล้วก็เอาท่านมาทำความสะอาด ก็เลยเอามาถ่ายทอดให้ได้ชมนะคะ นี่ค่ะนะคะ โอ้ยหนักมากๆ เป็นอะไรที่ปานีตดูเชิงผ้าถุงนะคะ นี่ก็เป็นลวดลายที่สวยงามงดงามมากๆนะคะ คงเหมือนกับที่JeezzyYเล่าให้ฟังไปแล้วว่า อะไรต่างๆเนี่ยคงมีอะไรดีๆนะคะ ใช้คำพูดไม่ถูก ก็คงต้องบอกว่าคงมีอะไรดีๆนะคะ หนักมากๆด้วย และแท่นJeezzyYทำความสะอาด ด้วย เช็ดทำความสะอาดเอาขี้ฝุ่นออกขนาดอยู่ในห้องนะคะ ก็ยังมีขี้ฝุ่นมันก็เป็นธรรมดาฝุ่นละอองเล็กๆเนี่ย แต่คิดว่าคงจะต้องใช้น้ำมันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เอามา ขัดให้เช็ดถูให้สะอาดแล้วก็ลงน้ำมัน ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลว่าต้องใช้น้ำมันอะไรนะคะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆมีความรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกJeezzyYด้วยนะคะ จะได้ทำให้ถูกและให้สวยงามสง่างาม เหมือนกับตอนที่ได้มาใหม่ๆนะคะ เขาก็จะเป็นเงาเป็น เงาอะนะคะ จับแล้วไม่ได้มีน้ำมันลื่นอะไรนะคะ อาจจะต้องว่าเช็ดขัดด้วยน้ำมันแล้วก็เอาผ้าเช็ดออกอีกทีหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยนะคะ ก็เลยเอามาตั้งให้เพื่อนๆของJeezzyYได้ชมนะคะเนี่ยสิ่งที่JeezzyYมี วันก็เก็บไว้ในห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็เข้าไปเปิดห้องทุกวันเพื่อให้มีความสว่างมีแสงแดดนะคะ อย่างที่เคยคุยให้ฟังแล้วว่าในห้องถ้าเราปิดมืดเราไม่ได้ใช้งานเนี่ย ถ้าปิดมืดแสงสว่างไม่เข้าเนี่ยปลวกก็จะมานะคะ เพราะถ้าไม่ว่าจะเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้หรืออะไรเนี่ยปลวกเข้ามาได้หมดจากชั้นใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะขึ้นมา แต่ถ้าใครไปอยู่คอนโดสูงๆแล้วมันคงขึ้นไปไม่ถึงนะคะ อย่างมากก็แค่ชั้นล่างนะคะ ก็คุยพอพูดถึงเรื่องปลวกก็เลยคุย ต่อโอ้ วันนี้ไม่มีปลวกก็จะมียุง นะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนเนี้ย รู้สึกว่าจะเย็นสบายขึ้นมาหน่อยเข้าใจว่าคงมีฝนตกในหลายๆพื้นที่นะคะวันนี้เราคุยกันข้างนอกเพราะว่าต้องเดินออกมาอีกห้องหนึ่งก็เลยนั่งตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้คุยกันแบบสบายๆแบบเนี้ยนะคะ JeezzyY ก็คงบอกกล่าวคุยกันนะเป็น เพื่อนๆหลายคนก็เป็นอยู่ในวัยเดียวกับ JeezzyY นะคะอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็มาพูดคุยมีชีวิต ในแต่ละวันเราส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ทำอะไรหนักหนามากมายแล้วนะคะ มีแสงแดดส่องไม่เป็นไรนะคะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง เผชิญกับอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆ มันมีเข้ามาตลอดนะคะอุปสรรคนานาประการในการทำคลิปเนี่ย JeezzyY ก็ไม่อยากเล่าเดี๋ยวมันจะยืดยาว หลายๆท่านก็คงเจอมาแล้วนะอย่างพวกที่เขาทำมากันเป็น10 ปีเนี่ยเขาก็เจออุปสรรคมากมายแต่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยแกก็ยังไม่เคยเจออะไรแล้วก็ ชีวิตทุกอย่างง่ายไปหมดเพราะว่ากลุ่มคนเขาอยู่ในวัยเดียวกันนะคะแต่อย่างเราอย่างเงี้ยเรา พอเวลาที่สูงวัยแล้วก็เจอเหตุการณ์นี่นั่นโน่นมาแล้วก็อะไรที่ไม่เคยทำก็มาลองเรียนรู้แล้วก็ทำไปด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอพูดถึงอะไรก็นึกขึ้นมาได้อ้าววันก่อนพูดไปแล้วนี่นะเคยเล่าเรื่องย่าโม พอวันนี้ก็เลยเห็นย่าโมก็เลยเอามาทำความสะอาดแล้วก็หยิบเอามาเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นหัวข้อสนทนานะคะเราก็ เขาก็บอกว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย โชคร้ายหน่อยว่าช่วงเช้าอากาศดีแต่ว่ามีเสียงรบกวนนะคะก็อย่างเงี้ยเป็นธรรมดา เราก็อยู่ใน สังคมที่มีผู้คนนะคะก็มันก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงว่ามีคนเขาอยู่อาศัยร่วมกับเราในหมู่บ้าน 200-300 หลังคาเรือน ก็มี อะไรไปมาค้าขายกันเนี่ยเยอะ ให้เขาผ่านไปก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมทำเป็นเรียวใช่ไหม ถ่ายคลิปแล้วไม่ต้องตัดต่อเลยเนี่ย ก็พยายามจะทำกับเขาบ้างให้มันทันสมัยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเสียง อย่างนี้เข้ามานะคะเขาเป็นเรื่องของความนิยมสมัยใหม่กัน ก็เพื่อนๆก็ลองชมแล้วกันนะคะว่าคงน่าจะใช้ได้ เสียง กระดงกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ผิดกฎนะคะเพราะไม่ใช่เสียงเพลงเราก็ต้องยอมรับในความเป็นสังคม หมู่บ้านแล้วก็มีผู้คนไปมามีเสียงรถเสียงอะไรอย่างเงี้ยถ้าขับรถออกไปนอกถนนมันก็ต้องมีเสียงอะไรดังเข้ามาเหมือนกันถ้าเราเปิดกระจกหรือคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ทำ live talk เนี่ยมันก็จะมีเสียงพวกนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็มันในเมื่อเขาเป็นสมัยนิยมเขาทำเป็น realistic ใช่ไหมถ่ายทอดชีวิตแต่ละวันงั้นมันก็คงเป็นแบบนี้นะคะJeezzyYก็เลยนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชม ก็ วันนี้จะมานั่งชมก็ยังช่วงเช้าอยู่ ก็เลยน้ำเสียงดีหน่อยถ้าช่วงบ่ายช่วงเที่ยงไปแล้วอาจจะว่าน้ำเสียงแหบแห้งติดขัด ก็เป็นธรรมดาของผู้สูงวัยนะคะอันนี้JeezzyYตั้งใจจะให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะคะ นะคะนี่ข้างล่างเขาก็เขียนป้ายเลยนะคะ ท้าวสุรนารีนะคะแล้วก็เป็นแท่นเนี่ยนะคะโอ้ถือมือเดียวไม่ได้เลยหนักJeezzyYจำผิดนะคะวันก่อนบอกว่าถือยกดาบถ้ายกดาบก็เป็น คุณหญิงมุก ถลางใช่ไหมคะอันนี้ท้าวสุรนารีถือดาบลงตัก ถ้าคุณหญิงมุกเขาจะมีน้องสาวใช่ไหมคะจะคนละองค์กันคนละท่านJeezzyYก็จำผิดจำถูกวันนี้ก็เลยนำมาให้ท่านให้เพื่อนๆได้ชมท่านโอ้เนี่ยผ้าถุงเนี่ยเขาสลักสลาได้งามมากๆนะคะเนี่ยเขาทำก็คิดว่าน่าจะเป็นของดีอันดับหนึ่งทีเดียวละค่ะนะคะอย่างที่คุยไปแล้วอ่ะก็ไม่คุยซ้ำนี่นะคะ โอเค เนี่ยนะคะทุกอย่างงามมากๆค่ะปานีตบรรจงและ ช่างที่ทำเนี่ยก็คงต้องมีฝีมือมากๆนะคะแล้วก็สัดส่วนเนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆสัดส่วน ช่วงล่างช่วงบนอะไรเนี่ยนะคะ สัดส่วนเท่ากันดูแล้วไม่ผิดลักษณะไม่ใช่ว่าตัวข้างบนยาวตัวข้างบนสั้นและขายาวหรือว่าขาสั้นและตัวข้างบนสูงอะไรในช่วงอกช่วงเอวเนี่ย เพราะบางที่ปั้นมาJeezzyYเห็นแล้วหล่อแบบนี้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่า ขนาดไม่สมส่วนเป็นฝรั่งสูงแต่ปั้นออกมาแล้วดูแล้วเป็นคนตัวเตี้ยอย่างเงี้ยนะคะถือว่า ช่างทำไม่เก่งแต่อย่างเงี้ยถือว่าเก่งเพราะเห็นที่ลายผ้าถุงเนี่ยมีลวดลายตามแบบ ที่เขาเรียกว่าเป็นผ้าทอนะคะเนี่ยแล้วก็ทำเป็นสีทองโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะคะเนี่ยJeezzyYก็ทำความสะอาดแล้วก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่าโอเค งามงดงามมากๆต้องนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็หวังว่าคงจะชื่นชอบ ในสิ่งที่JeezzyYนำมาเสนอนำมาให้เพื่อนๆได้คุยกัน เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยสบายๆอย่างJeezzyYแล้ว ก็คุยกันอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาอะไรหนักหน่วงนะคะ เอาคุยในเรื่องที่เรามีสิ่งที่เรามีเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ วันนี้ก็นำเสนอของจริงมาให้ได้ชมกัน ถ้าชื่นชอบเป็นเพื่อนใหม่ที่ผ่านเข้ามาและชม ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ และจะได้ชมกันต่อไปว่าเรามีอะไรนำเสนอนะคะ ของที่เรามีเป็นของของเราเองไม่ใช่ของของคนอื่น เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นมันคือของของเรานะคะ วันนี้ก็คงขอคุยกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ชื่นชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นต่อไปได้รู้จักกับJeezzyYนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะ